วันนี้เราก็อยู่กันที่ Balcony Seaside ศรีราชาแล้วนะคะ ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะคะ เหยื่อการตลาดโดยแท้ true ค่ะ พอมาถึงเนี่ยเราก็มาเช็คอินนะคะ เขาก็จะมีคูปองนะคะสำหรับแลกขนมนะ ผู้ใหญ่ก็สามารถทานโซนกาแฟได้เลยเนาะ แล้วก็เด็กก็มาแลกไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเสร็จแล้วก็สามารถขึ้นไปที่ห้องนะคะ HarborLand ห้อง Playroom ได้เลยเนาะ โดยที่เนี่ยเขาแบบมีกิจกรรมให้เด็กทำเยอะมาก แทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ เรียกได้ว่า สอง วัน หนึ่ง คืนสำหรับครอบครัวเฟิร์นเนี่ย ออกจากปากนาลีเลยว่ารู้สึกว่าน้อยไปมาก คุณแม่อยากอยู่เพิ่มนะคะ คิดว่าครั้งหน้าเนี่ยจะต้องมาแบบ สาม วัน สอง คืนแน่นอน เพราะว่ามันแบบสนุกจริงๆเนาะ แล้วลูกเนี่ยได้เล่นได้ไปเจอเพื่อนใหม่ด้วยนะคะ ก็คือพ่อแม่ก็ได้พักผ่อนไปด้วย และนี่ค่ะเราได้ห้องแล้วนะคะ ห้องในวันนี้จะเป็น Family Corner ค่ะ ก็คือจะแบ่งแบบมีครัวนะคะ มีเป็นเตียงสองชั้น มีเป็นเตียงคู่นะคะ แล้วก็มีโซนโซฟา โซนนั่งพักผ่อนด้วย เรียกได้ว่าแบบโอเค พื้นที่จัดได้แบบสมส่วนมากๆ และนาลีก็คือดอกดาวมาเลยว่าขอนอนเตียงสองชั้นนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีนะคะ นางอยากได้มากๆอ่ะเราพามาดูที่นี่เลยค่ะ โซนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบห้องน้ำเนาะ อย่างที่บอกโรงแรมนี้เขาตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนี่ ห้องน้ำก็จะเป็นนาลีเรียกว่าห้องน้ำแบบนี้ว่าห้องน้ำ robot นะคะ ด้านอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบเขาแยกเปียกกับโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ ก็จะเป็นอ่างน้ำจากุชชี่ และอีกที่หนึ่งนี่ค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่เลย เป็น แปด นาทีที่มันมาก ใครที่พาลูกมานะคะ ต้องบอกว่าพอมาถึงต้องรีบมาจองรอบเลยนะคะ เพราะที่นี่ฮอตฮิตมาก เด็กๆชอบมาก เป็น แปด นาทีที่แบบ โอ้โห สนุกนะคะ นี่นี่วิ่งกัน ผู้ใหญ่ก็สนุกเนาะ อ่ะ สามารถมาจองก่อนเลยค่ะ พอมาถึงรีบมาจองรอบก่อนได้เลยนะคะ แค่บอกเบอร์ห้อง พอเล่นกันเหนื่อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีโซนให้ผู้ใหญ่นะคะ สามารถมาออนเซ็นได้นะคะ ก็เป็นแบบเงียบๆสงบๆนะคะ แต่ก็มีคนมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ เด็กๆก็สามารถเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ และอีกโซนหนึ่งของไฮไลท์นี่ค่ะ ก็คือโซนสระว่ายน้ำ แล้วพอเราเล่นเหนื่อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเติมพลังด้วยนะคะ เด็กๆ นี่เป็นบูธของเด็กสามารถแบบทำอาหารมา มาเลือกอาหารเองได้นะคะ แล้วก็กิน คืออยากจะบอกว่าทริปนี้นาลี happy มากนะคะ กิจกรรมยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ เขาจะมีโซนแบบเนี่ยให้เด็กได้แบบว่าเล่น Playground Outdoor นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็เล่นด้วยได้นะคะ โอ้สายกิจกรรมนี่สนุกเลยนะคะ เรียกได้ว่านาลีไม่อยากกลับเลยนะ แต่วันนี้ต้องกลับแล้วนะ บ๊ายบาย